พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ OCS ห่วงใยคุณ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะพบกันกับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในแวดวงของจานดาวเทียมทีวีดาวเทียม
ครับ
และเรื่องใกล้ๆตัวคุณผู้ชมค่ะ อย่างเช่นวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทปที่เราจะมาลงรายละเอียดกันเกี่ยวกับเรื่องราวของ
ครับ
OCS นะคะกล้อง
ครับผม
OCS เนี่ยหลายๆบ้านนะคะ
ครับ
ก็ติดตั้งไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็มีโครงการใหญ่โครงการเล็ก
ใช่
โอ้โห
อาใช่
เต็มไปหมด นิกเชื่อว่าทั่วฟ้าเมืองไทยตอนนี้รู้จักกล้อง OCS แล้วนะ
ๆครับ
เออปฏิเสธไม่ได้เลย เพราะว่าพอไปตรงไหนเนี่ยป้าย OCS ก็จะขึ้นอย่างชัดเจน ไม่รู้จักได้ไงล่ะจ๊ะ
ใช่ มี <chuckles>
เอ อ ก็จะถามกันเข้ามากล้อง OCS คืออะไรนะคะพี
ครับ อืม ครับ
เอส ไอ ผลิตสินค้าใหม่เหรอใช่นะคะ
อืม
เป็นกล้อง OCS ที่มีคุณภาพเยอะแยะมากมายหลายเทปที่เราได้พูดไป แต่สำหรับเทปนี้เราจะมาลงรายละเอียดสำหรับเจ้า OCS แปด
ครับผม
นะคะ หลายคนก็ยังงงอยู่ว่า อ้าว แล้ว OCS แปด นี่คืออะไร อย่างที่พี่เล็กเคยได้อธิบายไปแล้วนะคะ
ใช่ ครับ
มีช่องในการเข้าสัญญาณ
ได้ แปด
ได้ แปดช่อง
Input อา
แปด Input นะคะสำหรับ
ครับผม
หนึ่ง ชุด OCS แปด แบบนี้นะคะ
ใช่
เราก็เลยเรียกง่ายๆ ให้จดจำง่ายๆว่าเป็นกล้อง OCS แปด นั่นเองแต่วันนี้ค่ะเราจะมาลงรายละเอียดกันนะคะว่าเจ้ากล้อง
ครับ
OCS แปด เนี่ยมีส่วนประกอบมีอุปกรณ์อะไรใดๆบ้างคะพี่เล็ก
ครับผม ก็ตัวหัวใจหลักก็คือตัวนี้เรียกว่าเป็นตัว OCS แปด โอซี
อืม
เอส แปด เนี่ยชื่อของมันเนี่ยเลขแปดนี้คือเข้าได้ Input ได้แปด แปดกล้อง
ค่ะ
แต่ว่าใน ในเซตเนี่ยเราสามารถที่จะจัดเซตได้ตั้งแต่ สี่ กล้อง อ่า หก กล้อง แปด กล้องก็แล้วแต่ว่าลูกค้า
อ๋อได้
จะไปทำยังไงก็ได้
แต่คือสูงสุดในหนึ่งชุดเนี่ยคือ
ครับผม
แปด กล้อง
ใช่ใช่ แต่ว่าพอ อ่า เป็น แปด กล้องเนี่ยบางคนอยากจะได้ สิบหก อย่างเงี้ย
โอ
ก็คืออย่างที่เราไป
้
อ่า ดูงานของลูกค้าก็จะมี
ค่ะ
สาม ชุดบ้าง สี่ ชุดบ้างก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน ก็คือสามารถที่จะรวมเข้ามาได้เรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะว่าไอ้ชุดนี้คือเป็นเดิมทีมันคือชุดใหญ่ แล้วเราย่อยออกมาเป็นเป็นเซตเล็กๆเล็กๆเล็ก
หมายถึงมีชุดใหญ่กว่านี้ร้อยกล้องแบบนั้นเหรอคะ
ๆอ่าเป็นเป็นร้อยกล้องก็ได้คือเนื่องจากเราเนี่ยไม่ไม่อยากที่จะทำให้เป็นชุดใหญ่เลยทีเดียวเพราะว่าราคามันสูงมาก
อืม ใช
สัง่เกตดูถ้าเกิดว่าติดกล้องเนี่ยพอขึ้นสามสิบสองกล้องเนี่ยจะเริ่มหลายแสนละราคาหลายแสนบาทราคากระโดดแบบข้ามไปเยอะมากหลักจากหลักหมื่นนะ
โอ้เป็นแสนอืม โอ้โอ้ เพราะมันเหมือนว่าพวกฟังก์ชันหรือว่าการรองรับอะไรทั้งหลายอย่างนี้
ฉะนั้น ครับผม
คือมันมันจะทวีคูณขึ้นมาเลยอืม
ใช่ ใช่ใช่การที่เอ่อทำแบบนั้นเนี่ยเขาเขาขายน้อยด้วย
ค่ะ
แล้วการผลิตต่างๆมันไม่ได้จำนวน
ค่ะ
เราเราก็มองว่าถ้าเกิดว่าเราจะเริ่มเนี่ยก็คือในบ้านเนี่ยเราคิดว่าคงจะใช้เนี่ยสูงสุดเนี่ยไม่สี่ก็แปดช่องซึ่งเราไปสำรวจตลาดแล้วสี่กล้องเยอะที่สุดสี่กล้องเยอะที่สุดเลย
อืม อ๋อเพราะว่าเราบอกว่าการทำกล้อง OCS มาเนี่ยเพื่อที่จะติดตั้งตามบ้านตามครัวเรือนอยู่แล้วอันนี้คือเจตนารมณ์ครั้งแรกในการที่จะผลิตกล้อง
ใช่ตามบ้านถูกต้องครับ
โอ ซีเอส
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยคิดว่าในบ้านเนี่ยมันไม่เพียงพอแล้วเกิดมีบ้านที่ใหญ่ขึ้นมา
ค่ะ อืม
แล้วต้องการที่จะติดมากกว่าแปดกล้องเนี่ยเราก็เลยเขียนซอฟต์แวร์ให้รองรับเราไปเน้นที่เรื่องของซอฟต์แวร์ให้มีความฉลาดมีมีหน้าที่ในการที่จะรวม
อืม ค่ะ
OCS เนี่ยหลายๆตัวเข้าด้วยกันได้โดยที่ลูกค้าเองไม่ต้องไปเพิ่มแอปเพิ่มอะไรต่างๆเข้ามา
ให้วุ่นวาย
ใช้ ใช่ใช้แค่แอปตัวเดียวครบทั้ง
ค่ะ
OCS ทั้ง robot ทั้งอะไรต่างๆเราไม่ไม่ไม่ได้แยกให้ลูกค้าได้เลือกแบบหลายๆอย่างแค่ลงตัวเดียวก็ครบเลยในทั้งเซตเลยครับผม
ค่ะ อืมโอเคนะคะ
ครับ
เราเข้าใจแล้วเจ้า OCS แปด ตัวใหญ่ตัวนี้นะคะ ที่จะเป็นตัวศูนย์รวมนะคะ ในเรื่องของสัญญาณต่างๆเนี่ยมารวมไว้ที่นี่มากสุดสำหรับ
ครับผม ใช่
หนึ่ง ชุดก็คือ แปด Input นะคะแปด
ใช่ครับ
กล้องที่จะเข้ามาตรงข้างหลังด้านหลังนี้
ครับผม
นะคะ แต่ถ้าคุณจะติดตั้งมากกว่านั้น
ครับ
พี่เล็กก็บอกว่าสามารถที่จะเพิ่มได้เป็นชุดที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม
ใช่ใช่
และอย่างกรณีศึกษาที่เราพาคุณผู้ชมไปเนี่ยคุณเพื่อนช่างก็แบบว่าทำงานละเอียดเนียบมากเลยนะ
ครับผม ครับ ใช่ใช่
เขานอกจากที่เขาจะติดตั้ง สาม ชุดแล้วนะคะ ในบ้านหลังนั้นติดไป
ครับ
ยี่สิบ ตัว
ยี่สิบตัว
เนาะเขาอ่ะมีการใส่สติกเกอร์
ใช่
เป็นตัวที่หนึ่ง <laughs> ตัวที่สอง
อ่าใช่ใช่ ใช่เขาเขียนไว้เลย
เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะสับส
<laughs> ใช่ใช่
น เออถ้าสมมุติ แปด สอง สิบ แปดสอง
ครับ
สิบหก ใช่ไหมอ่าถ้า
ใช่
สิบหก กล้องแล้วคุณมาดูอยู่อยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ย
อ่าใช่ใช่
คุณก็จะเริ่มงงแล้วเอ๊ะว่ากล้องกล้องตัวที่สิบห้านี่มันอยู่ OCS ตัวไหนนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ดูอยู่ไหนเออใช่ใช่ใช่
อันนี้คือจุดเล็กๆน้อยๆที่คุณเพื่อนช่างเนี่ยควรที่จะใส่ใจ
ใช่ครับ
คุณต้องคิดต่อในระยะยาวด้วยว่าถ้าหากคุณจะต้องเข้าไป
การ service อืม
service นะคะหรือเข้าไปดูแบบว่ารายละเอียดต่างๆในแต่ละตัวกล้องเนี่ยคุณก็จะต้องมีภาพไดอะแกรมอยู่ในหัว
ถูกต้อง ครับผม ใช่ ใช่ใช่
ว่ากล้องตัวที่สิบห้าตัวเนี้ยเอ๊ะมันอยู่ที่โอ
อยู่ใน OCS ตัวไหนใช่เพราะว่าที่ที่บ้านที่เราไปดูเนี่ยเขาไม่ได้
ซีเอสตัวไหน นะคะ
ไว้ที่เดียวกันหมดนะตรงนี้ก็คือ
ค่ะ
สอง ตัวเนี่ยไว้ด้วยกัน
ใช่
ส่วนอีกที่หนึ่งก็คืออีก อีก อีกชุดหนึ่งเลย อีกสี่กล้องไปไว้อีกที่หนึ่งเลย
อือฮึ เออ อันนั้นเพราะอะไรอะคะ ทำไมเขาไม่ไว้ที่เดียวกันเสียเลยอะ
ก็คือความสะดวกในการเดินสายเนื่องจาก อ่า บ้านนี้เนี้ยบมาก การที่จะเดินสายเข้าไปข้างในเนี่ยมันยาก
อืม
ในบางจุดเขาก็เลยมีห้องเล็กๆสำหรับเก็บตัว
อืม
OCS ไว้สำหรับ
ค่ะ
ตัวกล้องที่อยู่ด้านนอก
อืม
เพราะด้านนอกพอเดินมาตัวนี้ก็อยู่ด้านนอกแล้วมีห้องล็อกก็คือสามารถที่จะเก็บได้เช่นกัน
ค่ะ อืม
ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยก็คือคนที่เดินสายเนี่ยเขาก็เก็บงานได้เนียบขึ้น
ใช
ไม่งั้นไปเจาะบ้านเขานี่
่ ถูกต้อง
ใครจะกล้าเจาะครับดูบ้านแล้ว
ๆโอ้ใช่ เดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดกันด้วยนะคะ
<laughs> นะครับ
สำหรับบ้านไหนที่แบบว่าต้องการความเนี๊ยบเรียบร้อยแต่จริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ย นึกว่าเรื่องความละเอียดความเนี๊ยบเนี่ยทุกบ้านก็ต้องการเหมือนกันนะ
ครับ ใช่ต้องการ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านมุงสังกะสีบ้านกระเบื้อง
ถูกต้อง ครับผม
บ้านหญ้าคา
เออ ไม่ต้องก็ได้
คือไม่ใช่ คือจะบอกว่าเพื่อนช่างต่างจังหวัดไงบางคนอาจจะด้วยความ
<laughs> เออ ครับผมครับผม
เอ๊ะ รีบ หรือว่าสอง
อืม
มักง่าย อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ๆโอ้ใช่
เขาก็จะวางแบบพาดไปตามหลังคา
อันตรายนะนั่น
ใช่
เออ <chuckles>
คือมัน มัน หนึ่ง มันไม่สวยงามอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
ครับผมครับผมใช่
สอง มันสื่อถึงว่าคุณ คุณไม่ได้ให้ความสำคัญ คุณไม่ได้ให้ความใส่ใจในงานเลยอะนะคะ
ใช่ๆ ถูกต้อง
คือวันนี้อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนทัศนคติใหม่นิดนึงนะ
นี่
นึกว่า
ปรับทัศนคติเลยเหรอ
ใช่ถูกต้อง
โอ้โฮ
ถ้าเป็นบ้านคุณคุณต้องการความละเอียดความเนี้ยบหรือเปล่า
ครับ เออใช่ ใช่
ถ้าสมมุติคุณจ้างช่างมานะคะ ติดตั้งจานดาวเทียมหรือติดตั้งกล้องวงจรปิดติดตั้งกล้อง
อืม ครับ
OCS
อืม
คุณต้องการหรือที่ให้เขาอะวางระยงระยางไม่มีนะ
ใช่ไม่ได้
เออคุณก็ต้องคิดนิดนึงสิ
ๆเขา
คุณเพื่อนช่างนะคะถ้าคุณทำดีออกมาใช่ไหมคะ
ครับผม นี่
เจ้าบ้านน่ะเขาประทับใจ
ครับ ใช่
มีเหรอเขาจะไม่บอกต่อ
ใช่เดี๋ยวต่อไปก็จะมีแล้ว
อืม
เขาเรียกการ การสอบช่างไฟฟ้า ก็จะเดินสายสวยขึ้น <chuckles>
<chuckles> เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
ก็จริง ๆ ดีนะผมว่า <chuckles>
จะต้องไปเรียนนะ จะต้องไปเรียนเรื่องของการการเดินสายเป็นศิลปะ
ต้องเรียนต้องเรียน เพราะ ศิลปะใช่ เพราะว่าผม
อืมอ่ะ
จริง ๆ ก็ชอบนะเรื่องของการเดินสายที่เนี๊ยบ
ค่ะ คุณชอบอยู่แล้ว คุณเป็นช่างเนี่ย นิกรู้ <chuckles>
<laughs> ๆอา
อ่ะ
โอเค
OCS แปด
อาจ้ะครับผม
นะคะเรารู้จักตัวที่เป็นหัวใจแล้วทีนี้มาดูเรื่องของอุปกรณ์ที่ประกอบชุดเขาดีกว่าค่ะ
ครับผม อา ครับผม
มีอะไรบ้าง
ก็ ในเซตเนี่ย คือถ้าเป็น สี่ กล้อง
ค่ะ
สี่ กล้องที่เรียกว่าพรีเมียม สี่ ซีหนึ่ง
คือพรีเมียม สี่ เนี่ย เป็นชุดที่ พี เอส ไอ ขายดิบขายดี
ใช่
แล้วก็ทุกคนให้การตอบรับแบบเยี่ยมมากว่าเฮ้ย
ๆ ครับผม
มันก็โอเคนะ บ้านฉันก็ไม่ได้มีมุมซอกแซกอะไรเยอะนะคะติดแค่นี้ก็โอเคแล้วเพียงพอราคาเหมาะสมดูดี
ใช่ อาใช่ๆ ใช่ครับ ครับผม
นะคะแล้วก็ได้ครบใน ในทุกๆรูปแบบของกล้อง
ถูกต้อง
OCS เลยก็ว่าได้อ่ะตัวแรก
ใช่ๆ เพราะว่า ตัวแรกก็คือตัว ซี หนึ่ง ซึ่งเป็น อ่า กล้องระดับ เอช ดี ซึ่งสามารถที่จะดูกับจอใหญ่
อืม
ๆ ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีให้อยู่แล้ว สอง ตัว สองตัวเพื่อที่จะติดในมุมที่เราต้องการส่องอยู่ข้างนอก
อืมอันนี้เป็นกล้องสำหรับภายนอกอาคารอืม
นะครับ ภายนอกนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการเป็นตัวนี้สามตัวก็ได้เหมือนกันเพราะว่าราคาเท่ากันหมายความว่าถ้าถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็นจากตัวนี้ในกรณีที่เราไม่มีในตำแหน่งที่ต้องการเป็นกล้องที่เป็นโดมแบบนี้นะครับแบบนี้เขาจะติดแบบนี้นะฮะ
อ๋อ ค่ะ อืม
ก็คือถ้าเราไม่ต้องการแบบนี้
คือพี่เล็กกำลังจะบอกว่าในชุดพรีเมียมสี่เนี่ยโอซี
ครับผม
เอส สามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนได้
ใช่ใช่ก็คือบางตัวเนี่ยเขาต้องการแบบนี้ได้ไหมก็มันจริงๆมันคือเซตเท่ากันก็คือในตัวราคาเท่ากันแล้วก็รูปแบบคล้ายๆกันคือความละเอียดเนี่ยเท่ากันเลย
อ๋อ อืม ค่ะ
ก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยในกรณีที่ต้องการนะครับ
อืม
ก็แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเราไม่พลาดก็คือในส่วนของการที่จะเรียกว่าตรงกับคอนเซปต์ของเราคือห่วงใยคุณเราก็เลยมีตัว
ค่ะ
robot ให้ไปด้วย
อ๋อ robot ก็คืออยู่ในชุดด้วยอ๋อ
ใช่อยู่ในชุดด้วยเพราะว่าเราต้องการที่จะห่วงใยคุณฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะห่วงใยคุณได้ก็คือต้องมีตัวเซ็นเซอร์มาจาก robot
อ๋อคนอื่นเขาพูดไม่ได้นี่คะ
อ่าใช่
robot พูดได
<laughs> ถูกต้องเซ็นเซอร์ก็จะมาอยู่ที่ตัว
้เออ
robot เป็นหลักฉะนั้นเนี่ยถ้า
อ๋อ
รวมถึงตัวนี้เนี่ยก็จะให้เป็นเซ็นเซอร์ที่เป็น door sensor ไปให้ด้วย
เฮ้ย
อ่าแถมไปให้เลยนะครับ
คือในชุดเนี่ยมี door sensor ตรงนี้ด้วย
ใช่ใช่ยกเว้นตัวนี้ตัวนี้จะแยกออกมา
อ่ะแล้วเอามาทำไมล่ะคะ
อ่าตัวนี้ <laughs> ก็ให้ดูว่า
เอาเก็บไว้ก่อน
เอาเหรอ
<laughs> อืม
อ้าวตัวนั้นก่อนโอเค
ก็คือจะเป็นเซตนี้นะคะคุณผู้ชมคุณเพื่อนช่าง
อ่าเป็นเซตนี้โอเค ครับผม
นะคะ ก็จะมีกล้องซึ่งกล้องรูปแบบนี้นะคะรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยกับรูปแบบที่สอง
ครับผม
คือในเซตเนี่ยคุณสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนในสองรูปแบบนี้ได้
ใช่ใช่ใช่
สมมุติบ้านนี้มีบริเวณกว้างอยากได้ outdoor เยอะ
ครับผม อ่าก็เอาตัวนี้ไปตัวนี้สามตัว
นี่ก็จะใช้ซี หนึ่ง สามตัวแล้วก็ robot หนึ่งตัว
แล้วก็ robot หนึ่ง อ่าอย่างนี้
robot นี่นิกต้องเอานะคะ
robot ต้องมีครับ <laughs> แต่จริงๆแล้ว
เอ่อราคาแพงกว่าเพื่อนด้วยไง
แล้วคนอยากได้เยอะ
<laughs> ใช
<laughs> จริงๆเพราะใช้งานแยกต่างหากได้เลยนะครับอ่าครับผม
่ เออใช่ใช่ใช่อ่ะ อันนี้คือหนึ่งเซตหนึ่งชุดนะคะอย่างที่บอกว่า
ครับผม ครับ
พรีเมียมสี่เนี่ยคือขายดีมาก
ใช่
คือทุกคนให้ความแบบว่าสนใจนะคะเพราะว่าเป็นชุดที่มันเหมาะเจาะสำหรับสังคมไทยเป็นแบบครอบครัวเดี่ยวอะไรประมาณนี้
ครับ ถูกต้อง ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บ้านคุณอลังการงานสร้าง
ครับ
นะคะ เยอะหลังใหญ่มากเนี่ยเออ
ยี่สิบห้องอย่างนี้ อ่า
คุณก็เลือกเพิ่มเข้ามานะคะเพราะมันจะเชื่อมโยงกันได้อยู่แล้วในหลายๆชุดนะคะ
<laughs> ครับผม ครับผม
อันนี้แค่สี่เอง และถ้าเพิ่มมาเป็นแปดก็สะดวกสบายในเซตนี้นะคะ
ใช่ ใช่
ยังมีรายละเอียดอีกเยอะค่ะ ตามต่อในเบรกหน้าพักสักครู่เดียวค่ะโพลิแซดของแท้ โอไฟ ให้คุณมากกว่าการดูทีวี กลับมาในช่วงนี้ค่ะ คุณผู้ชมวันนี้ Satanswer ของเรานะคะ ยังอยู่กับเรื่องราวของกล้อง OCS แปดนะคะ
จ้ะ
ซึ่งเรารู้ส่วนประกอบของเขาไปแล้วนะคะว่าใน
ครับผม
หนึ่ง ชุดก็จะมีทั้งกล้องแบบ ซี หนึ่ง ที่ใช้ใน
ใช่
outdoor นะคะเพราะมีระบบในเรื่องของการ
ครับผม กันน้ำใช่ครับผม
กันน้ำเข้าด้วยไม่ใช่กันน้ำออกใช่ไหม
กันน้ำเข้า
โอเค
<laughs> กันน้ำเข้า
นี่พูดถูกแล้วนะอืม
ใช่ <chuckles>
แล้วก็ ดี ซี สองนะคะ
ครับผมตัวนี้กันน้ำด้วยนะ
กล้องโดรมแบบนี้เอาจริงเหรอเอาเขาติดในอาคาร
จริง ใช่ แต่ว่าทำกันน้ำไว้ให้เลย
เพื่อ
เพื่อเพื่อน้ำ
หลังคารั่วอะไรอย่างงี้
น้ำสาด <laughs> จะได้ไม่เข้า เออ ตัวนี้กันน้ำด้วย
เอ
กันน้ำด้วยครับผม
อโอ้ยดูดีสวยงามนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็จะมีเจ้าตัว robot นี่พระเอกตัวจริงของเรานะคะ
ครับผมนี่ จ้ะ
ซึ่งจะเป็นตัวที่แสดงถึงความห่วงใยคุณอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็
พูดได้
ในเซตเนี่ยก็จะมีนี่ door sensor
ตัว door sensor นะครับ
ซึ่ง door sensor ก็จะ
จริงๆ เรียก door sensor จริงๆ ติดหน้าต่างซะส่วนใหญ่ <laughs> ได้ครับก็ส่วนใหญ่ติดหน้าต่าง
อ๋อ ก็ได้เหมือนกัน เออ
ประตูจะติด
อ๋อ
อ่า บ้างแต่ไม่เยอะ
โอเคแล้วแต่คุณละกันบ้านคุณเป็นแบบไหนหรือพอใจอย่างไร
ครับผม แล้วแต่ <laughs> เออ ใช่ใช่
นะคะบอกช่างได้เลยตามแต่สะดวกนะคะ
ครับผม ในเซ็ตมีถ่านแล้วนะ อ่า
มีฐานไปให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้
มีถ่านให้แล้วอ่า เป็นอัลคาไลน์ ก็คือหกเดือน
อ๋อคือเขาเขาต้องใส่ถ่าน
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือใช้ หกเดือน
อืม
ก็เปลี่ยนก้อนหนึ่ง
เออ นี่ถามนิดนึงสิคะพี่เล็ก
ครับผม
เพื่อนช่างบอกว่าเขาไปซื้อ
ครับผม
door sensor ที่ไม่ใช่ของ พี เอส ไอแล้วไปติดแล้วมันติดไม่ได้
ครับผม ก็คือใช้กับ robot ตัวของเราใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ได้ครับ เพราะว่าความถี่คนละอันกัน แล้วก็การเข้ารหัส เขาเรียกว่าเป็น encrypt encrypt เหมือนกับล็อกระบบของดาวเทียมเลย
อืม
จะใส่รหัสมาด้วย
โอ้โห
ไม่งั้นนี่เดี๋ยวใครเปิดก็ของใครก็ร้องหมด เปิดเกิดข้างบ้านติดเหมือนเรานี่ ปื๊ดขึ้นมาไปเซ็นเซอร์เขามันจะร้องด้วย
อ๋อ
ก็เลยใส่ระบบเข้ารหัสไปในตัวของชุดนี้ด้วย
อ๋อถ้าใครจะไปซื้อของถูกมา
ครับผม ของแบบอย่างอื่น
แล้วก็มาแอบอ้างให้กับลูกค้าอะไรเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้ ครับผม ไม่ได้ ไม่ได้ ใช้ด้วยกันไม่ได้
คุณจะต้องมีนี่นะคะสแกนโลโก้
ครับผม
พี เอสไอแบบนี้นะคะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย
ถูกต้องครับผม ใช่ครับ
นะคะสำหรับเจ้าตัว Door Sensor
ครับผม
นะคะ
ดี เอส วัน
อ๋อ
นะครับครับผม
ถ้าถ้าเขาจะไปซื้อซื้อเพิ่มซื้อแยก พี เอส ไอ ขายไหม
มี มีขาย ก็คือแยกอยู่แล้ว
ใช่ เพราะว่าบางทีแบบว่าคือประตูหลายบานกระจกหลายบานอะไรอย่างเงี้ยไงอืม
ครับผม ครับ ครับผม ก็อย่างที่บอกว่า robot มันรองรับ สิบหก หน้าต่าง
อื
อ่า สิบหกประตูอะไรอย่างงี้ก็
ม คุณก็ซื้อไอ้ตัวนี้ไป สิบหก
ก็ใช่ครับ
ตัว
ก็เพียงพอเหลือเฟือเลยครับผม
อ๋อ โอเค อ่ะ เข้าใจตรงกันนะไม่ใช่อะไรเพื่อนช่างก็บอกว่าเออเนี่ยผมเซ็ตเท่าไหร่มันก็ไม่เข้ามันก็ไม่ดัง
จ้ะ อ่า เอาใช่ ไม่ได้ครับ ไม่ได้
อืม
เราก็เคยเอามาลองแล้วก็พยายาม
อ
จริงๆเราก็ตั้งใจว่าไม่อยากให้มัน
ืม
มัน มันเข้ากับทั่วไป เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวคนอื่นซื้ออีกแบบหนึ่งแล้วมัน มันจะดังมั่ว
เออใช่ไหม
ก็ให้เข้ารหัสของใครของมันไปเลยดีกว่า
เออของใครของมันเป็นเป็นคือปิดระบบปิดไงอยู่ในตัวเขาใช่ไหม
ครับ อย่างนี้ชัวร์กว่าครับผมการเปิดการอะไรจะดีกว่า
อืมโอเค
เนาะ
แล้วอันนี้ล่ะคะเนี่ยเล็กๆน้อยๆพี่เล็กก็เอามาวางนะคะ
อ่า
มันคืออะไร
อันนี้เป็นกระดาษ marker สำหรับคนที่เจาะผิดเจาะถูกบ่อย
จำเป็นเหรอคะ
อ่าจำเป็นครับอย่างมากเลย เพราะว่าส่วนใหญ่สังเกตดูว่าถ้ากล้องเนี่ยเราจะติดอันนี้ใช่ไหม
อ่า
ถ้าเราจะ mark รูเราก็เอาอันนี้ไปแปะ แล้วก็เอาดินสอหรือปากกาไปวง
ใช่
หรือบางคนก็เอาตัวตอกก็ไปตอกตอกตอก
ใช่นี่เห็นเพื่อนช่างทำ
ทีนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยเราเราก็เราก็คิดว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยเอาไปติดโดยไม่ต้องมีไม่ต้องเอาตัวนี้ขึ้นไป คือเก็บไว้ก่อน
อืม
เพราะมันยังสะอาดสดใสอยู่
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็เอาตัวนี้ไปแปะกับผนังเลย
อืม
แล้วก็เจาะได้เลย ตรงตามรูเนี่ย
อ๋อเหรออันนี้คือวัดไซส์วัดขนาดมาแล้วเรียบร้อย
ครับผม ใช่จะเท่ากับฐานมันคนละรุ่นอ่ะถ้าเป็นตัวนี้
อ๋อเอาคนละรุ่น
นี่มาจากตัวนี้นะครับ
แต่เจ้าตัวนี้ก็มีอีก
ตัวนี้ก็มีครับผมก็จะเป็นฐานของใครของมัน
อ๋อนี่เห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ ก็สามารถแปะเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยพอแปะแล้วเราก็เจาะได้เลย
นี่
ตรงตำแหน่งเป๊ะไม่พลาด
อู
สังเก้ตดูว่าบางคนเจาะแล้วก็ย้ายไปย้ายมา
ถูก
คือเจาะผิดไง
คือ เห็นเป็นรอยเต็มเลย
เออ มันมันจะทำให้บ้านเขาเละเทะมากเลยใช่
ใช่ไหม โอ้คุณเพื่อนช่างใช่เลย
นี่แหละครับ ใช่เลย
นี่มันตอบโจทย์
<laughs> ตอบโจทย์อยู่แล้วเออ
คือ บางคนนะคือแกะชุดออกมาเนี่ยเห็นสติกเกอร์แบบนี้อย่าเพิ่งไปทิ้งขยะ
ครับผม เออใช่
มันคือประโยชน์สำหรับคุณ
ใช่
เขา mark จุดมาให้แล้วเรียบร้อยนี่ป๊าบเข้าไปนี่นะคะ
ใช่
สมมุติเป็นฝาผนังอันนี้เป็นฝาผนังนะสมมุติ
อ่า
ที่คุณจะติดตั้งคุณก็เอาสติกเกอร์นี้ไปแปะเลย
ใช่
แต่ถ้าคุณยังไม่พอใจอ่ะก็จะอาจจะลอกออกเอ้หมุนหมุนทิศหรือว่าย้ายไปติดที่อื่นหรือเปล่า
ใช่ ใช่
ผนังของคุณก็ยังจะไม่เป็นไรไง
ถูกต้อง
เออแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเอาไปวัดนะ
เจาะเรียบร้อย
วัดอ่ะเจาะแล้วเรียบร้อย
<laughs> เพราะต้องตอกไง
อะไร
ป๊อกป๊อกป๊อกเพื่อทำรูอ่าทำ mark รู
ใช่ ใช่ โอ้โหแล้วถ้าสมมุติตอกเลยเรียบร้อยเอ้ยมันไม่ใช่ขอย้ายหน่อยดีกว่ามาตรงนี้โอ้
อันนั้น โอ้โห ไม่ไหว
อืมไม่อยากจะคิดเลย
รูรูเยอะเลยทีนี้ อ่านะครับ
ใช่ใช่อันนี้ดีมาก <laughs> ถือว่าเป็นนวัตกรรม
<laughs> นวัตกรรมนะ
เออแบบนี้เนี่ยคุณเพื่อนช่างจะได้ไม่ต้องกังวล
ใช่
ว่าจะไปทำบ้านลูกค้าเลอะเทอะ
ไม่ ถูกต้อง
นะคะเป็นรอยด่างพร้อยหรือเปล่าแบบนั้น
ถูกต้องถูกต้องฉันนี่จะเป็นมืออาชีพด้วยเนาะ
อืม
เจาะทีเดียวใช้ได้เลย
ถูกต้องถูกต้องมืออาชีพด้วยนะคะแล้วอันนี้ล่ะคะอันนี้อะไร
นี่แม่นยำ อ่า อันนี้ก็สำหรับตัว door sensor ในกรณีที่
อ๋อกาวสองหน้า
อ่าใช่ กรณีที่ลูกค้าไม่ไม่ต้องการเจาะ คือเราให้ทั้งสองแบบเลยนะ
อือหือ
แบบที่เป็นน็อตสำหรับเจาะยึดกับผนังเลยก็ได้
อืม ค่ะ
สำหรับคนที่ต้องการแบบไม่ย้ายไปไหนแล้วล่ะยึดตรงนี้แน่ๆ
จ้ะ
กับอีกอันหนึ่งคือเอากาวแปะกรณีที่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องการที่จะทำให้บ้านเป็นรู
อืมก็ได้
แล้วต้องการย้ายตำแหน่งได้ด้วย ก็คือเป็นกาวสองหน้าไป
โอเคโอเคนะอุ้ยเตรียมมาให้พร้อมแทบไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเพราะว่าอะไรคุณผู้ชมคุณเพื่อนช่างที่ติดตั้งกล้องวงจรปิดเนี่ยจะรู้ดีนะคะในชุดกล้องวงจรปิดที่คุณไปซื้อซื้อกันเนี่ยนะเขาจะให้มาแต่กล้อง
ครับผม ใช่ ใช่ ใช่
คืออุปกรณ์ส่วนอื่นๆเนี่ยคุณจะต้องไปซื้อแยกเอง
ต้องซื้อแยกในนั้นแหละ แต่ก็ขายแยกออกมา
ใช่ใช
ซึ่งมั่นทำให้ อ่าความยุ่งยากเนี่ยลูกค้าก็ไม่รู้หรอกเพราะเห็นป้ายโอ้ทำไมมันถูกจังเลยพอไปถามอีกทีนึงฮาร์ดดิสก์ก็ไม่มี
อืม อ๋อ
อ้าวฮาร์ดดิสก์อีก สามพัน สองพัน กว่าบาท
ค่ะ
พอฮาร์ดดิสก์อีก สองพัน กว่าบาทเดิมทีสมมติว่าเขาขายอยู่ประมาณสัก แปดพัน แล้วกัน
อะฮะ
พอบวกฮาร์ดดิสก์เข้าไปทีนี้หมื่นกว่าละ
โอ้ใช่
พอหมื่นขึ้นมาปั๊บอ้าวไอ้นี่ไม่มีอีกนี่คือสาย
สายเออ
สายนำสัญญาณสำหรับกล้องโดยเฉพาะในกรณีที่ใช้ในบ้าน
อืม อ๋อ
นะครับใช้ประมาณสักไม่เกิน ยี่สิบ เมตร
เดี๋ยวนะอย่าบอกนะ
ก็
พี เอส ไอ แถม
อ่ะแถมไปด้วย
จริงเหรอ?
แถมให้กล้องที่มีสายสมมติว่าเราเราในเซตสี่ช่องใช่ไหมครับ
อะฮะ
กล้องมีสายก็คือมีสี่มีสามกล้องแล้วก็ robot หนึ่งก็จะให้ไปสาม สามชุดเลย
โอ้โฮ
สำหรับตัวที่เป็นกล้องที่มีสาย
ยาวสุดเท่าไรนะคะ?
สิบแปดจุดสาม เมตร
อ๋อก็เดินไกล
นะครับอ่าเป็น
ๆ ก็ได้อยู่นะ
ใช่ก็รัศมีสิบแปดก็ตีว่าอ่าสิบแปด
เมตรอะ
เมตรเนี่ยก็คือได้แบบสบายๆคือในบ้านเนี่ยไม่ไม่ไม่เยอะอยู่แล้วเราคิดว่าถ้าเยอะเนี่ยเราก็จะมีสายอีกแบบหนึ่งก็เดินเป็นร้อยเมตรเป็นอะไรก็แล้วแต่อันนั้นืก็แยกไปต่างหากครับผม
อืม แบบ อ ม โอ้โฮ แต่อันเนี้ยคือแถมไปให้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
อะแล้วอย่างอื่นที่เขาขายแยก
อ้าวที่สำคัญนี่เลยอะแดปเตอร์นี่เวลาเราไปซื้อกล้องนี่นะมันจะมีเกรดหลายเกรดตัวนี้เขาจะมีตั้งแต่ห้าสิบบาทเก้าสิบบาทร้อยห้าสิบ
อ้อ อะแดปเตอร์เนี่ยนะ
ใช่สองร้อยก็แล้วแต่มันจะมีหลายเกรดมาก
อ้าวแต่นี่เข้าใจว่า
ครับผม
อย่างกล้องวงจรปิดหรืออะไรใช่ไหมคะเขาก็ต้องอาศัยไฟเลี้ยง
ครับผมครับ ใช่
ซึ่งมันก็ควรที่จะมาคู่กันอยู่แล้วอะค่ะ
ก็เขาเขาขายแยก <laughs> เพราะว่าเขาเขามีหลายหลายยี่ห้อผลิตหลายรุ่นผลิตใช่ไหมครับแล้วเขาก็ต้องการถ้าต้องการราคาถูกก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่ง
โฮ้ย นี่สงสารคุณผู้ชมอะ
อ่า ยุ่งนะดูการซื้อยุ่งมาก
เออนี่สงสารลูกค้าอะถ้าพูดถึงว่าเพราะว่าอย่างลูกค้าใช่ไหมคะเราไม่รู้จักเรื่องของกล้องวงจรปิด
ครับผมเรา <laughs> เราก็ อ่าฮะครับผม ใช่ใช่
เรา แล้วที่สำคัญ อะ ถ้าเลือกตัวกล้องได้แล้ว
ครับ
เราไม่รู้จักเรื่องของฮาร์ดดิสก์
อ่าใช่
เราไม่รู้จักเรื่องของ
power supply adapter อืมใช่
ไอ้ power supply adapter คือแล้วเราจะไปเลือกยังไงอะ
ใช่
เออเหมือนเหมือนเวลาที่ไปซื้อคอมประกอบ
มันจะยาก
แต่เราไม่รู้เรื่องข้างในเลยอะ
อ่าใช่ใช่ใช่ ซี พี ยู เท่าไหร่แรมเท่าไหร่
เออ โอ้มันเครียดนะ
ฮาร์ดดิสก์เท่าไหร่โอ้ยากแล้วเมนบอร์ดเข้ากันไหมคือความเข้ากันเป็นสิ่งที่ยากมากตรงนี้เพราะว่า
อืม ใช่
การที่ซื้ออุปกรณ์แล้วเขา test มาด้วยกันเนี่ย
อา
สิ่งที่ได้ก็คือความเสถียรภาพ
อืม
มันเหมือนกับเราซื้อคอมประกอบที่นิกบอกกับซื้อโน้ตบุ๊กแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
การซื้อโน้ตบุ๊กแบบนี้เนี่ยจอเขาก็ test ด้วยกัน
ใช่
คีย์บอร์ดก็ test ด้วยกันเพราะมันอยู่ในเซ็ตมันเอาออกไม่ได้ใช่ไหมครับเรื่องของตัวการ
ใช่ ใช่
touchpad ตัวเลื่อนเมาส์ตัวอะไรต่างๆมันอยู่ในเซตของมันเนี่ยฉะนั้นเขาก็
อือ ๆๆ อืม
test มาตั้งแต่โรงงานแล้ว
ใช่ ๆ
คิว ซี ทั้งหมดเนี่ยมาด้วยกันเขาคัดคัดสรรรูปแบบมาเรียบร้อยแล้วเหมือนกันตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเราใช้เนี่ยคือตั้งแต่ผลิตเลยด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ
เราก็ test มาด้วยกันไอ้คู่นี้จับคู่มาด้วยกันฉะนั้นเนี่ยการที่
โอ้โฮ โอ้โฮ
test มาด้วยกันมันจะได้ความเสถียรภาพที่ดีที่สุด
อืม ใช่
นะครับครับผม
นี่นะคะ เห็นได้ชัดเจนวันนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าที่ดูรายการของเราอยู่ มั่นใจได้เลยค่ะว่า พี เอส ไอ เนี่ยพร้อมเสิร์ฟคุณทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องไปคิดให้มันปวดหัววุ่นวายนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราเลือกที่ดีที่สุดมาให้แล้วณขณะนี้
ใช่ ใช่ ครับผม
รวมถึงมีการตรวจสอบทดสอบวิจัยและพัฒนามาให้เรียบร้อยว่าเซตเนี้ยมันเยี่ยมจริงๆ
ใช่
แล้วก็มันเหมาะกับคุณจริงๆโดยที่คุณไม่ต้องไม่ต้องไปคิดอะไรแล้วอะ
ครับผม ใช่ อ่าใช่
เออนะอ่ะมีจุดไหนเพิ่มเติมอีกบ้าง
ครับผม ครับผมก็สิ่งสำคัญถ้าเกิดว่าเพื่อนช่างไปติดตั้งนะครับเขาก็จะมีเรื่องของใบ
ค่ะ ใบรับประกัน
ที่ใบรับประกันว่า
ใบส่งมอบงาน
เป็นสินค้า พี เอส ไอ ทั้งเซ็ต
อ๋อ
อ่าหมายความว่าสมมติว่าเราได้รับ การติดตั้งจาก
ค่ะ
ช่างนะครับ
อืม
เราอย่าลืมเรียกใบนี้จากช่างเพราะว่าช่างเขาจะมีอยู่แล้วช่างมาตรฐานนะเขาก็จะมีให้ติ๊กเลยว่า
ค่ะ
OCS แปด ใช่หรือเปล่า
อืม
ก็คือเพื่อนช่างหรือว่าลูกค้าก็ดูเลยนะครับรุ่น โอ ซีเอส
อืม
แปด ซี หนึ่ง ใช่หรือไม่เขาจะเขียนไว้เลยว่า
อืม
ซี หนึ่งเราก็ไปดูว่าอ้าวที่ติดอยู่นี่เป็นรุ่น
อืมฮึ
ซี หนึ่ง ใช่หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ดี ซี สอง ใช่หรือเปล่าเขาก็จะติ๊กเอาไว้ robot ใช่ไหม
ค่ะ
รวมถึงอะแดปเตอร์ใช่ของ พี เอสไอไหม
อะแดปเตอร์ก็ต้องติ๊กด้วย
เพราะว่ามันมีโลโก้ พี เอส ไอ อยู่ถ้า
อ๋อ
ถ้าท่านเสียบเขาเสียบอะแดปเตอร์ไว้ท่านไปดูเลยถ้าไม่ใช่เนี่ยแสดงว่าไม่ใช่
ค่ะ
พี เอส ไอ แท้ทั้งชุด ท่านสามารถติงได้นะครับแล้วก็สายต่างๆอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น
อ๋อโอเค
พี เอส ไอ หมดเลย
อ
นะครับครับผม
ืมถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมเองเนี่ยที่ดูรายการของเราอย่าให้ช่างหลอกอืมบอกตรงนี้เลยนะคะ
<laughs> เออ
แล้วก็คุณเพื่อนช่างเองเนี่ยก็อย่าไปหลอกลูกค้า
อืม
ถ้าเป็น พี เอส ไอ ทั้งเซตแบบนี้คุณยืดอกไปอย่างเต็มที่นะคะ
ครับผม ใช่
พร้อมกับใบส่งมอบงาน
ครับ
ที่จะมีแจ้งอย่างชัดเจนอยู่แล้วว่าในการติดตั้งวันนี้ประกอบชุดเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะคะคุณก็ติ๊ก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 ไปตามนั้นเสร็จปั๊บก็เซ็นนะคะแล้วก็ส่งมอบให้กับลูกค้าคุณลูกค้าเองก็อย่าเพิ่งเชื่อช่างนะคะอย่านิ่งนอนใจจนเกินไป
ใช่ ครับผม ใช่
recheck เลย
ครับ
นะคะจากใบที่เขาให้มาเนี่ยแหละคุณก็ไปดูว่าอ่ะ
อืม
OCS แปด จริงหรือเปล่า
ใช่
robot มีจริงไหมใช้งานได้อยู่ใช่ไหมอ่าหรือกล้องเนี่ยซีหนึ่งอ่าดีซีสองเป็นยังไงอะแดปเตอร์เป็นยังไง
ใช่ อืม กล้องเป็นรุ่นนี้ไหมอ่า ซีหนึ่ง ดีซีสองอ่าอะแดปเตอร์ ครับผม
นะคะคุณจะต้องเช็คให้หมดเลยณ
อืม
วันที่เขาส่งมอบ
ใช่
แล้วก็จำไว้เสมอนะคะกล้องของ พี เอส ไอ รับประกัน สอง ปี
นี่
อ
<laughs> เปืลี่ยนทุกกรณีอ่าครับผม
ม ใช่นะคะอันนี้เป็นการการันตีจาก พี เอส ไอ ที่เราอุ่นใจนะ
ครับผม
คือต้องบอกว่า เป็นการการันตีที่ทำให้เราแบบอยากที่จะติดตั้งอ่ะ
ใช่
เออรัก พี เอส ไอ อ่ะเออบอกตรงนี้เลยละกันนะคะนี่คือข้อมูลดีๆค่ะที่เรานำมาฝากสำหรับเทปนี้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณที่ติดตามชมค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ